จากจังหวัดสกลนครกลับมาที่ขอนแก่นพาไปที่อำเภอพลค่ะ โรงพยาบาลพลเปิดอาคารผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและเกิดความปลอดภัยค่ะ นายเทพรัตน์ตันตยานนท์นายอำเภอพลเป็นประธานเปิดอาคารผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลพลโดยมีนายประวีคำศรีสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลพลนายกิติโชติเตรียมเวชวุฒิไกรนายกเทศมนตรีเมืองเมืองพลคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลพลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพลและแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเทื่อนี้ค่ะ
ครับโดยนายประวีคำศรีสุภผู้อำนวยการโรงพยาบาลพลได้กล่าวว่าโรงพยาบาลพลครับได้เปิดให้บริการผู้ป่วยและผู้มารับบริการตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วของนิชา
ค่ะ
พร้อมได้รับการให้บริการขยายบริการเพิ่มศักยภาพการบริการมาโดยตลอดครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับได้รับการยกฐานะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่หรือว่าขนาด เอ็ม สอง
ค่ะ
คือมีขนาด เก้าสิบ เตียงให้บริการประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอพลและอำเภอใกล้เคียงครับเพื่อลดการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า และจากสถานการณ์ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปีครับและที่ผ่านมาจำนวนเตียงที่ ใส่รองรับผู้ป่วยนี่บ่เพียงพอ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินหรือป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาโดยการให้เลือด ยังเป็นปัญหากับโรงพยาบาลที่บ่สามารถจัดหาเลือดให้เพียงพอกับความต้องการใดครับ
จากปัญหาดังกล่าวนี้นะคะคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลได้เล็งเห็นความสำคัญเลยดำเนินการสร้างอาคาร ยี่สิบเอ็ด เตียงค่ะเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองรวมถึงการให้บริการผู้ป่วยหนักหรือว่า ไอ ซี ยู สี่ เตียงผู้ป่วยเด็กและคลั่งเลือดรวมถึงอื่นๆเพื่อให้บริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและเกิดความปลอดภัยค่ะ
ครับ